ในโอกาสต่อไปก็ ให้ตั้งใจ ฟังธรรมะ หนึ่งพระสงฆ์ นั้นหลายรูปต่างคนต่างก็ มีศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรมและก็พระสงฆ์ ตลอดจนทั้ง ญาติโยมทั้งหลาย มุ่งมั่นในการสร้าง ซึ่ง ความดี เมื่อเรานั้นมี ความเห็นที่ถูกต้อง เป็น ธรรมะเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็มุ่งหวังปฏิบัติ เพื่อความ บริสุทธิ์หลุดพ้น เราก็ตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเรื่องทานในเรื่องศีล สิ่งสำคัญก็การภาวนาปฏิบัติ เป็นหลัก เพราะการ สร้างวัตถุทั้งหลายอันนั้นเป็นศาสนาวัตถุ ศาสนาบุคคลก็คือพวกเรา เข้ามาปฏิบัติเนี่ยสำคัญ ต้องมีศาสนธรรมเกิดขึ้น สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล มาถึงสมัยปรมาจารย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา และพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายพระองค์ ตั้งหลวงปู่ชา ต้องเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กินนรีหลวงปู่ทองรัตน์ ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ท่านวางแนวในการปฏิบัติ เคร่งครัดในพระวินัย อย่างยอดเยี่ยม ยังมีคณะศิษย์ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาศึกษาเข้าวัดที่วัดหนองป่าพง มีสาขาเกิดขึ้นจำนวนมาก หลวงปู่จะสอนให้พวกเรานั้น มีสติ ให้มาก เพราะในชีวิตประจำวันของพวกเรา เรามีความสำรวมมีความระวัง อยู่เสมอ พิจารณา ปัจจัยสี่ที่เราได้มาแล้ว เป็นเครื่องอาศัยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เราก็จะไม่มัวเมาอยู่ใน การใช้สอยในปัจจัยสี่นั้น จะเป็นจีวรนะบิณฑบาต เสนาสนะกเภสัช รู้จักประมาณความพอดีแล้วก็มีสติในการควบคุมอารมณ์แล้วอินทรีย์สังวร อินทรีย์ก็แปลว่าความเป็นใหญ่ความสังวรสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะเป็นธรรมชาติเราต้องรับรู้ในอารมณ์ อารมณ์ทั้งหลายเข้าไปสู่ใจเนี่ย ถ้าเรามีจักษุไม่ดีเราก็ไม่สามารถเห็นอะไรได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นธรรมหรือบรรลุธรรม แต่เมื่อเรารับรู้ในอารมณ์แล้ว เราก็จะปฏิบัติ เห็นความรู้สึกในใจก็สอน ใจของเรา ที่มันมีอวิชชาความปรุงแต่งก็สอนใจให้ วางในอารมณ์ทั้งหลายไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย ตรงนี้หลวงพ่อชาก็สอนว่าเป็นทางที่จะได้เห็นธรรมะ อย่างแท้จริง ผมเดินจงกรมอยู่ ที่อยู่ที่วัดหนองกระพง แล้วก็ขึ้นไป ลงพระอุโบสถหลวงพ่อชาก็เทศขึ้นมาในเรื่อง การวางใจไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้เป็นทางแห่งเห็นธรรมะ คือท่านย้ำอีกอะ ปกติท่านก็เทศเสมออยู่แล้วก็ฟังอยู่แหละ แต่ถึงเวลาท่านก็จะเทศไปเหมือนกับว่าท่านจะรู้จากในความรู้สึกของเรานะ ตรงจิตตรงใจ อาจจะไม่ใช่เราองค์เดียวด้วยหลายๆองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราได้ตั้งใจปฏิบัติกันมาทั้งพระ หรือนักบวชหรือว่าญาติโยมทั้งหลาย สร้างสมความดีกันเพื่อพระนิพพาน ทำพระนิพพานให้แจ้ง พระนิพพานอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เราจะเห็นที่ไหน เห็นที่ใจเรานี่เอง ถ้าใจของเรามันมีความสงบ จากการอบรม จิตของเราอยู่เสมอให้เป็นสมาธิ มีความตั้งมั่น แห่งกรรมฐาน ถ้าเป็นของพระอุปัชฌาย์จะสอนกรรมฐาน เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา สอนกรรมฐาน ให้เรามาพิจารณา สิ่งทั้งห้านี้ที่ห่อหุ้มร่างกายอยู่ อันนี้เรียกเป็นกายภายนอก พระเจ้าจึงตรัสสอนว่าเมื่อมีความสงบแล้วให้พิจารณา กายภายนอก กายของบุคคลอื่น ข้างนอก กายของบุคคลอื่นข้างใน กายของเราข้างนอกกายของเราข้างในว่ากายในกาย ให้เห็นเป็นธาตุก็ได้ เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลมก็ได้ เห็นเป็นของไม่สวยไม่งามก็ได้ จิตของเราจะสงบเป็นสมาธิ นี่ต้องหมั่นนะ มันศึกษามันปฏิบัติ แต่ว่าอย่าไปอยากได้อย่างเร็วๆนะ ต้องใช้เวลา เมื่อเรามุ่งมั่นและปฏิบัติไปแล้วเนี่ยจิตมันสงบเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอัศจรรย์เหมือนกันนะ เห็นกายก้อนนี้มันเป็นของไม่งามขึ้นมา จิตที่เราวิปลาสเคยเห็นว่างามมันเห็นว่าไม่งามแล้วเนี่ย มันจะผ่องใสเบิกบาน เป็นพิเศษทีเดียว บางครั้งกายจะมีสภาวะธรรมเหมือนกายมายุบตัวลงไป เป็นธาตุตามธรรมชาติ แล้วก็แตกสลายไปจิตก็สงบนิ่ง กายเบาจิตเบา เป็นสมาธิแล้วก็เป็นปัญญาเกิดขึ้น ก็เท่ากับย้ำไปว่าที่หลวงปู่ท่านชาท่านเทศมานั่น อันนี้เราเป็นแนวทางที่เราจะตรงไปสู่ ความพ้นทุกข์สู่การเห็นธรรมบรรลุธรรมอย่างแน่นอน เมื่อได้ฟังครั้งแรก แล้วเราปฏิบัติอีกก็ยิ่งจะมั่นใจเข้ามาในแนวทางปฏิบัติ เมื่อจิตสงบเข้ามาโดยการอบรมจิตเป็นสมาธิ ปัญญาจะค่อยๆรู้ขึ้นมาทีละน้อย ปัญญาคือความเห็นตามความเป็นจริง ปัญญาจากการได้ยินได้ฟัง ในบางครั้งอาจจะเกิดสภาวะเกิดนิมิตขึ้นมาก็ได้ เห็นกายของเราเห็นกายของคนอื่น เป็นธาตุตามธรรมชาติก็ได้ หรืออาจจะเห็น พระพุทธเจ้า เป็นกายทองคำเห็นเป็นพุทธเจ้าก็ได้นะ เป็นพุทธานุสติก็ได้ อยู่ที่กรรมฐานของเราฝึกหัดปฏิบัติ เห็นพระธรรมพระสงฆ์จิตเราสงบระงับ แต่ถ้ามาดูเรื่องของ กายคตา ซึ่งเราก็มีรูปมีนามจิตที่หลงก็หลงในรูปนามนี้ เป็นเราและเป็นของเรา ท่านให้เรานี้ก็มาคิดถึงว่าในวันที่เราเริ่มอุปสมบทขึ้นมา เรามีความมุ่งหมายนิพพานะสัจจิกรณทายะ อิมังเอตังกาสวังพัด ขเหตวาทัสวา เรารับภาคกาสาวพัดนี้เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ไม่ใช่เพื่อที่จะมาก่อสร้างวัดก้อง สร้างวัดสร้างวัตถุทั้งหลายหรอก อันนี้เป็นหน้าที่ของญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่าหน้าที่ของพระเรา อาชีพของพระเราก็คือการบิณฑบาต ไม่หลอกลวงชาวบ้าน และสำรวมระวังในพระปาติโมกข์ อย่างเคร่งครัด เป็นรั้วรอบขอบชิดและเป็นพระวินัย สำรวมกายวาจาเป็นศีล เป็นทางที่จะบริสุทธิ์หลุดพ้นไป อย่างแน่นอน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็เรามุ่งมั่นไปในทางนี้ ในที่สุดเราก็จะพบกับความสงบ เห็นสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราของเรา เมื่อเรา มีความรู้ขึ้นมาเห็นเป็นอนัตตาขึ้นมาแล้วนั่นแหละ เราจะได้เห็นธรรม แต่ในเบื้องต้นถ้าจิตเรารวมเข้ามา เห็นสภาวะวัตถุสิ่งของทั้งหลาย แตกสลายไปเป็นธรรมดามีญาณเกิดขึ้น อันนี้เราก็เข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้งศรัทธามั่นคงในพุทธศาสนา ฉะนั้นพวกเราทุกๆท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลานศิษย์ บางองค์ก็ทันหลวงปู่ชาบางองค์ก็ ทันในคำสอนของท่าน ท่านเห็นท่านอยู่ตอนท่านยังมีชีวิต หรือทันในคำสอนของท่าน เราก็นำมาปฏิบัติ เชื่อมั่นในพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านสอนอย่างไรเราก็ทำตามท่านอย่างนั้น ไม่ผิด เพี้ยนไปแล้ว อันนี้เป็นหนทางที่จะ เห็นธรรมหรือบรรลุธรรม เมื่อสติสมาธิ มันมีกำลังมากขึ้นมีกำลังจากศรัทธาความเพียรนั่นแหละ ต่อเนื่องขึ้นมานะ การงานข้างนอกเป็นการงานที่หยาบไปแล้ว การงานที่ภาวนาเป็นการงานที่ละเอียด ลึกซึ้ง เราขาดไม่ได้ ปิติความสุขใจเกิดขึ้น ความสุขนี่มันแน่นนะ สมาธิความสุขนี่มันแน่นมากมันก้อนหินตั้งๆมันเหล็ก นี่เรื่องสมาธิความตั้งมั่น ฉะนั้นเราวิตกวิจารปิติสุขเอกตาเราทำได้ไหม ไม่เกินวิสัยของพวกเราถ้าพวกเรามุ่งปฏิบัติ เมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ ชำนาญแล้วปิติเกิดขึ้นได้ง่าย ความสุขตั้งมั่นได้ ยันเมื่อเราสวดมนต์กันอีกทำวัด แม้แต่เราเรารัตนาธรรมนะปิติก็เกิดขึ้นได้แล้ว ใส่บาตร ปิติก็เกิดขึ้นได้ ฟังธรรมก็เกิดขึ้นได้ ขอให้เราตั้งใจปฏิบัติอยู่ในแนวนี้เถอะ ในสุดสมาธิเราตั้งมั่นได้ดี การพิจารณาก็จะมีปัญญาให้ไปตามระดับละเอียดขึ้นไป จะมีความรู้มีความเข้าใจ อย่างชัดแจ้ง ในรูปส่วนใดส่วนหนึ่งของรูปก็ได้นะ จะเป็นกระดูกก็ได้ผมขนเล็บฟันหนังรู้ขึ้นมา เพียงแต่รู้นั่นแหละสว่างเลย นะ อย่างรู้ลึกซึ้งไปอีก เราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โคตรภูจิตโคตรภูญาณนะ ที่จะข้ามโคตรจากปุถุชนกลาณชนเป็นอริยชนเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นมรรคเรานี่มันเดินตลอด ศีลสมาธิปัญญามันหมุนติ้วติ้วติ้วไปด้วยปัญญาทำลายอวิชชา มันจะเป็นเองเลย มันจะมั่นใจความสงสัยที่เราเคยเป็นมาเนี่ยมันก็หายไปหมดแล้วแหละ ให้เราตั้งใจปฏิบัติอย่างนี้นะ ให้ต่อเนื่องอันนี้เป็นงานของพระ งานที่จะ ละซึ่งวัฏสงสาร ถ้าเราไม่ทำแล้วเราไม่เห็น มันจะเป็นตัวตนไปในสงสารอีกนาน ต้องพยายาม และมีโอกาสดีว่าพวกเรา มีโอกาสยิ่งเป็นพระเนี่ยนะมีโอกาสมีเวลา จะเดินจงกรมจะนั่งสมาธิจะสวดมนต์ภาวนาเรามีเวลามาก ญาติโยมทั้งหลายก็สนับสนุนปัจจัยสี่มาแล้ว ด้วยคุณความดี พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ให้เราเพียรเถอะพยายามเถอะในสุดปัญญาเกิดขึ้น รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็น แล้วก็รู้ว่าสิ่งใดที่เรายึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ขึ้นมา ปัญญาเกิดขึ้นมาก็ต้องอาศัยสมาธิที่ทรงระดับ มากขึ้นไปอีกตามระดับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นที่มันยากเนี่ยมันยากตรงขั้นแรกนี้ ตอนทำลายสักกายทิฏฐินี้ ถ้าทำลายได้แล้วต่อไปก็มันก็ไม่ยาก มันจะเป็นไปเองไม่เกิดการเกิดมาไม่มีชาติที่แปด บูชาพูดอย่างคมคายนะ เมื่อเรา มีครูบาอาจารย์เป็นผู้นำมันเป็นพระอรหันต์ให้ปฏิบัติตาม ไม่นานนะพวกเราจะได้เห็นธรรมะกัน บรรลุธรรมกันในตั้งใจทุกๆท่าน
ธรรมยังโอวาทธรรมกถา สาธุกรังกะโลมาเส สาธุ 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 อนุโมทา